คนเรากินไข่ได้กี่ฟองต่อวันนะครับ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบรับประทานไข่แต่กินไข่ไปมากๆก็กังวลนะครับว่าจะเกิดไขมันสูงหรือเปล่านะครับก็เลยถามมาว่ารับประทานไข่ได้กี่ฟองนะครับซึ่งในปัจจุบันนะครับมีงานวิจัยพบว่าการรับประทานไข่เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดอุดตันหรือว่าเกิดโรคหัวใจนะครับดังนั้นสามารถรับประทานได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับแต่ละคนจะรับประทานในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับสำหรับคนที่แข็งแรงดีอายุน้อยๆนะครับไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะครับสามารถรับประทานได้เลยครับอาจจะ1ฟอง2ฟอง3ฟองต่อวันแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะครับอายุเริ่มเยอะขึ้นนะครับระบบเผาผลาญในร่างกายของเราอาจจะน้อยลงแบบนี้นะครับอาจจะต้องจำกัดปริมาณสักเล็กน้อยนะครับในสัปดาห์หนึ่งอาจจะรับประทานประมาณ4ฟองหรือว่า5ฟองต่อสัปดาห์นะครับก็จะดีต่อร่างกายมากกว่าและแนะนำเลยนะครับไข่ที่รับประทานควรเป็นไข่ต้มนะครับไม่ใช่พวกไข่เจียวไข่ดาวแบบนี้นะครับเพราะว่าไข่เจียวไข่ดาวเนี่ยไขมันจะสูงกว่าแล้วก็พลังงานสูงกว่าครับ